สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นยีนเดนิมหญิงนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT ค่ะ USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 6,500 บาทจำนวนตัวนะคะ ลูกค้าเราประมาณการคร่าวๆนะคะ อยู่ที่ 150-180 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ 38 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ารายการที่2ของวันหยุดของเราลูกค้าจ๋าวันที่5ธันวาคม
ค่ะ ใช่แล้วอ่ะ
อยู่ดีๆก็หลุด
อยู่ดีๆก็หลุด ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้หมวดนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นงานนะคะ เสื้อยีนเดนิมผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ลูกค้าจ๋าในกระสอบนี้ป๊าบ
เขาพับมาแบบ
ตัวแรกมาก็สวยเลยค่ะ
ยังไงจ๊ะ
ตัวแรกมาอุ๊ยทำไมสวยแท้ ลูกค้าตัวแรกมาก็เป็นเชิ้ตแบบนี้เลย ลูกเล่นแบบนี้เลย ลูกค้าจ๋าต้นทุนเราประมาณการคร่าวๆที่ 38 บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าทำไมสวยแท้
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแถมยังเป็นงานแบบผ้าเดนิมด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบงานยีนเดนิมบางๆลูกค้าจ๋าในนี้แบบใส่สบายเลยนะคะ
สวยอ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสีเข้ม สีสนิม สียีนฟอกนะคะลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามา
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเป็นเนื้อยีนนะ แต่บางตัวอาจจะมีสกรีนค่ะ บางตัวอาจจะเป็นลายปักค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆอยู่ในนี้
ใช่
ต้นทุนค่ะ ลูกค้าจ๋าคร่าวๆที่ 38 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่างตัวนี้เป็นกระดุมมุกด้วยลูกค้าจ๋าและด้านหลังก็เป็นปักธงชาติแบบนี้มาเล่ยนะคะลูกค้าจ๋าให้เรารู้เลยว่าเป็นเมกานะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานตัวนี้นะแต่ว่าถ้ากระสอบนี้ลูกค้าจ๋างานหมวดนี้จะเป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ายังไง
ดูตัวนี้
ป๊า บลายปาก ใช่ไหมปากหรือสกรีน
แบบ เป็นปัก
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นปักด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่หนูให้ลูกค้าดูใกล้ๆแบบลายสวยมากลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะ มีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ US นะคะในหนึ่งกระสอบนี้ ลูกค้าจ๋า 6,500 บาทคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการ 5-15% นะคะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ กระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องคอในนี้มีค้าเลยนะลูกค้าจ๋าที่เจอเมื่อกี้หนูเจอเป็นคล้ายๆแบบคอกระเต่าคอกลมนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นคอปกก็มีลูกค้าจ๋าในนี้จะมีรวมๆกันเลยแต่ส่วนใหญ่น่าจะเน้นไปที่แขนยาวแขนสามส่วนนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคาๆมาเลยนะ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยได้มุกค่ะลูกค้าจ๋า
ได้มุกแล้วอุ้ยหนูก็มุก
ได้มุกแล้วอะไรคะ
หนูก็มุกด้วย
ปาดมุกใสไหมคะ
หนูมุกใส
ของพี่มุกคุณ
ของหนูมุกมันเป็นสีขาวน่าจะใสนะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะ
แล้ว อุ้ย ใสไหมคะ แล้วของพี่มีแบบตรงข้อศอกอ่ะเขาจะมีแบบนี้ให้
เอาเป็นหนังรองใช่ไหม
ลูกค้าตรงศอกเขาจะมีแบบหนังแบบนี้ให้แล้วลูกค้าดูค่ะดูมุกของเขาจะเป็นมุกแบบว่าเหมือนตาแมวอ่ะลูกค้าจะเป็นมุก
อ๋อเพชรตาแมวหรือเปล่า
แล้วก็ เพชรตาแมว ขายได้ตังค์เลยนะ
<laughs> ออกไปนู่น
ออกไปนู่น ลูกค้าเราก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเขาจะมีกระเป๋าเสื้อให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสวยลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ของเขานะเราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า S M L นะคะอาจจะมีXL ติดมาบ้างแต่หลักๆจะอยู่ประมาณ SM นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าข้อดีก็คือได้แบรนด์รวมด้วยได้ไซส์รวมด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องไซส์อยากให้ลูกค้าแบบไปคัดดูอีกทีนึงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราแบบดูคร่าวๆบางทีก็อาจจะไม่ได้ดูไซส์ให้นะคะลูกค้าจ๋าบางครั้งอาจจะเจอเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
L XL มีมาเยอะก็มีนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีกันด้วยนะคะวันอังคารนะคะลูกค้าจ๋าวันที่5ธันวาคมนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นวันพ่อก็ได้หรือจะเป็นวันอะไรคะ
จ้ะ วันดินโลก
วันดินโลกก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสำหรับวันหยุดยาวนะคะบางพื้นที่หรือว่าบางบริษัทบางโรงงานนะคะลูกค้าจ๋าหยุดยาวกันเนาะตั้งแต่อาทิตย์จันทร์ถึงวันนี้เนาะวันอังคารใช่นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ จันทร์อังคาร ใช่ค่ะเผื่อลูกค้าแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกันผ่านไปผ่านมาสมุทรสาครลูกค้าจากเส้นพระราม2เอกชัยบางบอนเส้นกาญจนาลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาหาเราได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าบัตรเราเปิดปกตินะคะลูกค้าจาก9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทบัคได้นะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะลูกค้าจ๋าบัคมีที่ตั้งจริงไหมบัคมีสินค้าอะไรบ้างลูกค้าจ๋าเซลล์บัคสวยไหมสวยนี่นะตอบได้แบบไม่ต้องคิดนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าพูดหยอกบ้างนะคะลูกค้าจ๋าไม่เครียดไม่ซีเรียสกันเด้อลูกค้าอุ้ยสวย
ใช่แล้วค่ะ สวย แต่เป็นเสียงเดียวกันเลย ตัวนี้เป็นปาดไหล่ลูกค้าจ๋า
เป็นแบบว่า
แฟชั่น
แฟชั่นปาดไหล่นะคะสวยๆยั่วๆเลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ใช่ค่ะ
6,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าจะรับเป็นกระสอบรีวิวนี้ก็ได้นะคะ
ใช่จ้ะลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าสนใจเป็นแบบไหนสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระสอบรีวิวตัวนี้ได้ตามที่รีวิวทุกตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นกระสอบใหม่ลูกค้าที่ชอบลุ้นเองเปิดเองลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ ใช่ ค่ะ
CF กระสอบใหม่ได้เลยสินค้าเรามีพร้อมส่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยีนเดนิมหญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะลูกค้าอยู่ในนี้ นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่ายีนผ้าบางนะ
ใช่ค่ะ
หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะกระดุมมุกมีมาค่ะ
Banana Republic ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อุ้ยหนูเจอเป็นแบบกระดุมที่เหมือนเป็นไม้เป็นกะลาหรือเปล่า มีติดมา
อ๋อเป็นกระดุมแบบเหมือนกระดุมไม้อย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจจะมีติดมาแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะป้าดลูกค้าแนะนำนะลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลยนะคะกระสอบนี้ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและก็อยากแอบกระซิบลูกค้าว่า
ว่า
วันที่ 12 เดือน 12 อาทิตย์หน้าของเราเหลืออีก
ค่ะ ค่ะ
7 วันลูกค้าจ๋า
7 วัน
เราจะมี
มีอะไรคะ
โปรโมชั่นดีๆลูกค้าจ๋า
มีอะไรคะ
มีโปรโมชั่น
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 ยังไง
มีโปรโมชั่นลูกค้าจ๋าแต่ตัวนี้ต้องติดตามเราแอบกระซิบได้แค่ว่ามีโปรโมชั่นมาให้นะคะ
ต้องติดตาม มีโปรโมชั่น ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไม่รู้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ พี่นางลูกค้าก็รู้หมดว่าหนูไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋าเรารู้แค่ว่าเรามีนัดนะคะ ลูกค้าจ๋าวันที่
ใช่
12 เดือน 12 นะคะ ลูกค้าจ๋าบัคมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้ลูกค้าทุกท่านเลย ลูกค้าใหม่ก็ได้
อ่า
ลูกค้าเก่าก็ดีลูกค้าจ๋าวันที่
ใช่แล้วค่ะ
12 นะคะ เรามีนัดกัน กิจกรรมส่งท้ายปีค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่แน่นะ ไม่แน่นะลูกค้าจ๋า
เราอาจจะมาเหยียบลูกโป่งให้ลูกค้าดู
เราอาจจะมาแบบว่าเล่นเก้าอี้ดนตรีให้ลูกค้าดู
กินวิบากอย่างนี้
นะคะ ลูกค้าจ๋ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเชื่อได้ว่า ชัวร์แน่นอนลูกค้าจ๋าคุ้มแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋า
ชัวร์ วันนี้ชัวร์แต่ว่าอย่างอื่นเราไม่การันตีเราไม่ชัวร์
อย่างอื่นเราไม่ชัวร์ อ่ะมาที่ผ้าของเราดีกว่าค่ะ เป็นงานเสื้อยีนผู้หญิงของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เป็นยีนบางยีนเดนิมค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแขนยาวนะ
ใช่ค่ะ
หรือจะว่าแขนยาวทุกตัวก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ประมาณการก็เป็นแขนยาวทุกตัวเพราะว่าหนูใส่ก็เป็นแขนยาวทุกตัวเลย
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋า 6,500 บาทนะคะ สนใจ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมานะไซส์
ใช่จ้ะ
S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็น M กี่ตัว L กี่ตัวหรือ S กี่ตัวนะคะ
Calvin Klein จีนส์นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Calvin Klein ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น กระดุมมุกด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นยีนสีดำแบบนี้นะคะขอแอบหน่อย
ขอแอบหน่อย
ขอแอบหน่อยเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เป็นกระดุมมุกด้วยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา 6,500 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสุดคุ้มอันนี้ลูกค้าจ๋าเราเรียกได้ว่ารีวิวแบบว่า
เรียกได้ว่า Calvin Klein ค่ะ
คร่าวๆนะคะอันนี้ยังไม่ถึงแบบว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เรารีวิวแบบคร่าวๆให้ดูนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อของเขาก็มีคละมานะ มีแบบว่าคละแบรนด์ยี่ห้อมาอยู่ในนี้ แต่ว่าจะแบรนด์แท้แบรนด์เทียม อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้เลยนะคะ
ใช่ หนูยังติดกับตัวนี้อยู่นะคะลูกค้าจ๋า Calvin Klein แบบ2สี
อะไรคะ
two-tone แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ากระดุมกับตัวป้ายตัวนี้เขาจะมีเขียนมาเป็นว่า Calvin Klein นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าถ้าเรื่องแท้ไม่แท้ยังไงตัวนี้ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูเป็นก็สามารถจะไปทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าจะไปกินข้าวเที่ยงแล้ว อันนี้เรารีวิวคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะ สำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ
ชิโรกิค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยีนแฟชั่นเดนิมหญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวม ญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 6,500 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 150-180 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 38 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ